สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สั่งสมุนไพรต้อยติ่งแบบ ถอนทั้งต้น คำว่าทั้งต้นก็คือไล่ไปตั้งแต่ส่วนของรากนะคะ ไปจนกระทั่งถึงลำใบ ก็คือทั้งต้น แบบนี้นะเพื่อน นี่ ถามว่ากำนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ดูไปพร้อมๆกับอ้อนะคะ กำนี้น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก1 กิโลค่ะ <laughs> ทำไมมันเกินอ่ะ คืออ้อแถมนะคะ ปกติก็แถมทุกเคสอ่ะ ขาดดีกว่าเกิน นะคะ ไม่ใช่เกินดีกว่าขาดพูดผิด <laughs> เอาเป็นว่า ใครที่สั่งสมุนไพรต้อยติ่งไทยแบบทั้งต้น เวลาจัดส่งอ้อจัดส่งให้ยกกำแบบนี้ อันนี้คือน้ำหนัก1 กิโลจะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าคุณอ้อครับ ผมเอาแต่รากนะครับ ถ้าเอาแต่รากก็จะเป็นราก ลักษณะอย่างนี้นะคะ ไม่ล้างไปล้างเอง แต่ถ้าลูกค้าคนไหนบอกว่าคุณอ้ออีฉันไม่เอารากค่ะ ดิฉันจะเอาแค่กิ่ง ดิฉันจะเอาไปปักชำค่ะ จะไปปลูก หรือไปทำอะไรก็ได้ up to you เลย ตัดเอารากออกขายเฉพาะลำนะคะ ราคามันจะต่างกัน เฉพาะรากก็อีกราคาหนึ่งทั้งต้นก็อีกราคาหนึ่ง เฉพาะกิ่งก็อีกราคาหนึ่งทักกันเข้ามาได้เลย 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา 09 กับสมุนไพรต้อยติ่งไทย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ